จี เค ขวัญใจวัยรุ่น ราคาสุดคุ้ม รายได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน ขึ้นไปก็ออกได้อเนกประสงค์สุดเฟี้ยว รายละเอียดจะเป็นยังไง ไปชมกันเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี นะ และคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ ประจำ channel เพชรยนต์รถมือสองคัดรถสวยคุณภาพเกรด เอ นะคะ วันนี้ได้มาพบเจอกันกับเซลล์น้องหนูเล็กอีกแล้วค่ะ เราอยู่กันที่นี่ที่เดิมนะคะ บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก ค่ะ เป็นแหล่งรวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ในอันดับต้นๆเลยของประเทศเลยก็ว่าได้นะคะ วันนี้นะคะหนูเล็กพามานะคะ ชมตัวรถที่บอกเลยว่าวัยรุ่นสายเฮดนะคะ สายรถอเนกประสงค์สายเฟี้ยวต้องชอบแน่นอนค่ะสำหรับคันที่อยู่ข้างๆหนูเล็กนี้นะคะ แต่ก่อนชมคลิปกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามกันให้ด้วยนะจ๊ะ มาเดี๋ยวเริ่มกันนะคะ ที่รายละเอียดตัวรถเลย ต้องบอกก่อนว่าถ้าสำหรับรุ่นนี้นะคะ Honda Jazz ได้เลิกผลิตลงไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ความเท่ความเฟี้ยวของมันเนี่ยยังคงอยู่ หลายๆคนชื่นชอบในเรื่องของการขับขี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานนะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์นะคะ ทั้งวัยรุ่นทั้งวัยทำงานแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวรถนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ลูกค้าขา สีบรอนซ์เงินนะคะ มากันในเลขไมล์ที่ หนึ่งแสน โลเท่านั้นเองนะ ตัวรถด้านหน้าเนี่ยได้เป็นโคมไฟฮาโลเจนค่ะ ชุดโคมไฟไม่มีสะเก็ดหินนะคะ สวยใสค่ะ ไม่มีแตกร้าวเลย กระจังด้านหน้านะคะ เขาให้เป็นสีดำตัดสีโครเมียมมาแบบนี้ พร้อมกับตัวโลโก้ตัว H ที่เป็นสีโครเมียมนะคะ ไฟด้านขวาเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ ตัวรถสวยนะคะ แล้วก็ไฟ ด้านข้างเนี่ยเขาจะให้เป็นไฟเลี้ยวที่ติดมาข้างแก้ม ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ หนึ่งจุดห้า เอส นะคะ คันนี้ ล้อแม็กนะคะ เป็นล้อกระทะที่ติดตั้งมาให้จากโรงงาน แต่คันนี้สิ่งที่คุ้มค่ามากๆเลยคือยางค่ะ ได้ยางสัปดาห์ที่ สิบหก ปี สองพันยี่สิบห้า ยางปีใหม่ ยางปีปัจจุบันเลย ดอกยางยังลึกมากนะคะ ดอกยางใช้งานได้อีกยาวๆเลยค่ะพี่ๆขาในส่วนของตัวโช้คนะคะ ไม่มีสนิมนะ อันนี้คือสภาพรถที่ปรับสภาพแล้ว แต่ถ้าเราจะปล่อยเราจะต้องมีการสปาให้อีกครั้งหนึ่งโดยละเอียดเลยค่ะ มาเริ่มมาเริ่มว่ะ <laughs> มาต่อกันนะคะ ที่กระจกด้านข้างค่ะ กระจกด้านข้างนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ มาพร้อมกับมือเปิดสีเดียวกันกับตัวรถเช่นกัน เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างก่อนค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ ฝาประตูค่ะ คิว ซี ชัดเจนเลยนะ เหลืองเขียวๆแบบนี้นะคะ หัวน็อตไม่มีรอยหมุนเม็ดอาร์คลึกมากนะคะ หัวน็อต คิว ซี ชัดเจนมากๆเลยค่ะ แผงประตูนะคะ เขาให้เป็นสีดำ ตัดขอบสีเงินนะคะ แล้วมือเปิดให้เป็นสีเงินมาแบบนี้ คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะ มาพร้อมกับตัวกระจกพาร์ทเดิมจากโรงงานนะคะ หรือจะเป็นเหลี่ยมสันกระจกตัวฝาประตูฝั่งนี้นะคะ ไล่เม็ดอาร์คให้ชมกันเลย ไม่มีบิดเบี้ยว ไม่มีผิดรูปนะคะ สภาพสวยใหม่ ตัวหัวน็อตฝั่งเสาบีค่ะ ไม่มีรอยหมุนคันไขนะคะ เรียบเนียนแบบนี้ สวยๆ งามๆแบบนี้นะคะ รถเดิมมาเลยแน่ๆนอนนะทั้งคัน ในส่วนของ ประตูฝั่งซ้ายฝั่งคนฝั่งผู้โดยสารนะคะไล่ให้ดูหัวน็อตไม่มีรอยหมุนคันไขเช่นกัน คิว ซี ชัดเจนนะคะแน่นปักเลยตัวรถขอบยงขอบยางไม่มีย้วยไม่มีผิดรูปนะคะสวยจริงๆคันนี้แผงประตูนะคะเดิมๆมาเลยนะแล้วก็มีล็อกเด็กนะคะคันนี้มีล็อกเด็กให้ด้วยนะคะขอบยางไม่มีเปื่อยนะสวยงามค่ะพี่ๆคะน่าใช้จริงๆไฟท้ายด้านหลังนะคะเขาให้มาเป็นไฟท้ายทรงนี้เขาลากตั้งแต่หลังคานะคะมาจนถึงกลางลำแบบนี้เลยนะแล้วก็คันนี้เพิ่งจะเปลี่ยนฟิล์มให้นะเห็นไหมที่กระดาษทิชชู่ที่ยัดอยู่คือเพิ่งเปลี่ยนฟิล์มให้สดๆร้อนๆกระจกติดตั้งไล่ฝ้ามาให้แล้วเรียบร้อยไฟเบรกดวงที่สามนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะตรงสปอยเลอร์เสารับสัญญาณเป็นแบบหางกระเบนนะคะไฟเบรกทับทิมมีมาให้ เดี๋ยวดูโครงสร้าง นี่โอ้โหบอกเลยสวยมากอ่ะไล่โครงสร้างฝั่งนี้ก่อน หัวน็อตอ่ะขออภัยค่ะตัวเม็ดอาร์คนะคะโครงสร้างด้านหลังลึกมากชัดเจนมากโคมไฟเดิมนะคะนี่โคมไฟแท้เดิมโรงงานด้านหลังนะคะไม่มีบิดเบี้ยวผิดรูปเลยแล้วก็ตัวขอบยางไม่เปื่อยยุ่ยค่ะนี่ไล่โคมไฟเดิมแบบนี้ค่ะไล่ขึ้นมานะคะเม็ดอาร์คชัดเจนหัวน็อตไม่มีรอยหมุนนะคะพี่ๆนี่ สวยมากๆเลยคันนี้นะคะแล้วยิ่งเป็นสีบรอนซ์เงินด้วยนะดูแลง่ายมากๆค่ะในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะเก็บจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยแล้วถ้าจะให้เยอะกว่านี้นะคะลูกค้าขาสายขนของสายอเนกประสงค์ทั้งหลายนะคะ นี่เลย เบาะแยกพับได้อิสระซ้ายขวาพับไปราบเรียบแบบนี้เลยมิติตัวรถดูกว้างขึ้นดูเป็นรถขนของได้ขึ้นมาในทันทีเลยพี่ๆเก็บของได้เยอะนะคะเอาจักรยงจักรยานนะเอาโทรทัศน์ตู้เย็นนะขนไปยังได้เลยนะคะสบายสบายค่ะเป็นรถที่มิติตัวรถกว้างมากๆนะคะนี่เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ต่อค่ะ ไล่มาสะโพกด้านขวานะคะไม่มีอ้าไม่มีเบี้ยวนะตัวรถนะคะโอ้โหน่าใช้ เข้าไปค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาเบาะขึ้นก่อนนะจะได้เห็นเวลาที่ตัวเบาะนะคะมันขึ้นมาเป็นเบาะผ้านะคะคันนี้เบาะผ้าแล้วให้ดูในส่วนของมิติตัวรถเราเบาะขึ้นมาแล้ว ไล่ให้ดูอ่านี่ เบาะผ้าเนี่ยเวลานั่งนะคะมันก็จะรู้สึกว่า ไม่กระด้างนะนุ่มนวลนะแล้วก็ด้านหลังเนี่ย headroom เห็นไหมสูงมากนะคะมิติตัวรถ headroom คือบอกเลยว่าดีมาก legroom ก็เหลือๆใช้งานได้เหลือเฟือเลยเดี๋ยวถัดมาดูฝั่งนี้หน่อยนะคะ รายละเอียดฝาประตูฝั่งขวาหัวน็อตค่ะไม่มีรอยหมุนนะฝั่งนี้ พยายามจะไล่ให้ลูกค้าดูทุกซอกทุกมุมทุกตำแหน่งนะคะรถต้องบอกก่อนนะว่าเดี๋ยวเราต้องไปสปาให้อีกนะคะพี่ๆขาต้องไปสปาให้อีกครั้งหนึ่ง ฝั่งสุดท้ายแล้วนะคะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งของคนขับ กุญแจเนี่ยจะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ เป็นรีโมทแบบไข แผงประตูก่อนเลย ฝั่งสุดท้าย ไม่เคยถูกถอดเปลี่ยนแผงนะคะ มาแบบเดิมๆ เม็ดอาร์คชัดๆ หัวน็อตไม่มีขยับ คิว ซี ชัดเจน สีเรียบเนียน เสาบีไม่มีรอยหมุนขันไข คันนี้เติมลมยางไนโตรเจนจะดีมากนะคะ จะช่วยรักษาหน้ายางให้ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปสตาร์ทรถนิดนึง อุ๊ยเบาะผ้าเวลานั่งแล้วมันแบบนุ่มๆ สบายมากเลย นี่ ใช้งานง่ายมากค่ะ อยากให้ลองสังเกตดูที่กระจกบานหน้านะคะ คือมันจะมีคราบนะพี่ๆขาอย่างที่บอกว่าหนูเล็กเพิ่งเปลี่ยนฟิล์มให้นะคะ จะมีพวกคราบพวกอะไรอย่างนี้ อย่าไปซีเรียสนะคะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้ใหม่ แต่อยากให้สังเกตที่มิติบานหน้ารถ Honda Jazz บานหน้าบอกเลยว่ามันกว้างนะคะ แล้วก็มันใหญ่มาก ทัศนวิสัยในการมองบอกเลยว่าไม่มีมุมอับนะ จักรยานยนต์นะคะ มาจอดข้างๆ คือเห็นชัดแน่นอน เป็นรถที่ขับขี่ดีนะคะ แล้วก็นี่เข้ามาข้างใน ตัวพวงมาลัยเขาจะให้เป็นพวงมาลัยแบบสามก้าน มีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้น ซึ่งเป็นไมล์เดิมเลยพี่ๆ ถัดเข้ามาที่ตัวเครื่องเสียงนะคะ ตัวเครื่องเสียงเนี่ยเขาจะเป็นเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เชื่อมต่อได้ฟังเพลงในโทรศัพท์ได้ รับสายวางสายได้ เชื่อมต่อแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยได้เป็นอนาล็อกปรับได้ สี่ ระดับด้วยกันนะคะ ตรงนี้ก็จะมี power outlet ให้อีกหนึ่งช่อง พร้อมกับที่ใส่แก้วน้ำนะคะ ตรงนี้มีที่ใส่แก้วน้ำให้ ตัวเกียร์นะคะ ออโต้ ซี วี ที นะ เวลาขับก็จะ smooth มากๆเลย เบรกก็จะเป็นแบบก้านยกขึ้นไปแบบนี้ค่ะ หลังคานะคะ สีเบจไม่มีรอยยันเจิมนะ อันนี้เป็นกล้อง เป็นสายกล้อง เดี๋ยวเอาออกให้นะคะ เจ้าของเดิมเขาติดตั้งมานะ หรือไม่ ถ้าใครสนใจคันนี้นะ แล้วบอกว่ามาจากคลิปหนูเล็กนะ ถ้าหนูเล็กได้ดูแล เดี๋ยวเล็กแถมกล้องหน้าไปให้ด้วยค่ะ นี่กระจกด้านหน้านะคะ ก็มีให้ฝั่งคนขับหนึ่งฝั่งเนาะ ไปเดี๋ยวพาไปชมกันต่อในส่วนของห้องเครื่องกัน สำหรับคันนี้เนี่ยตัวเครื่องได้เป็นตัวเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ เป็นตัวเครื่องน้ำมันล้วนนะคะ เป็นเครื่อง Honda i-VTEC สิบหก วาล์ว อ่ะ เดี๋ยวเปิดเลย ฝากระโปรงเบามาก ผู้หญิงก็คือใช้งานได้แบบง่ายๆเลยค่ะ สามารถเปิดฝากระโปรงได้แบบง่ายดายมากๆเลยนะ ตัวเครื่องสี่สูบแบบนี้นะคะ เครื่องใหม่มากค่ะพี่ๆขา อยู่ในลักษณะเครื่องเดิม ไม่เคยมีประวัติถูกถอดเปลี่ยนเครื่องแต่อย่างใด ไม่มีความร้อนขึ้นมาแต่อย่างใด คิว ซี แต่ละจุดแต่ละตำแหน่งเห็นชัดเจนแบบนี้ในความเดิมของเขานะคะ อ่า ไล่ให้ดูนะ ฝั่งซ้ายค่ะ เบ้าโช้คไม่มีสนิมนะคะตรงหัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยหมุนนะ เม็ดอาร์คนี่เห็นชัดนะคะ ขาโคมไฟไม่มีแตกหักไม่มีรอยร้าวเลยค่ะ คานด้านหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยการถูกดึงนะคะ ฝาอุปกรณ์อยู่ครบนะ นี่ขาโคมไฟหัวน็อตนะคะ ไล่เลย ฝากระโปรงหัวน็อตค่ะ ไม่มีรอยหมุนนะคะ ถัดขึ้นมาค่ะ ฝากระโปรงไม่มีบิดเบี้ยวหรือผิดรูปนะคะ ทุกอย่างอยู่ครบอุปกรณ์ชัดเจนนะนี่ สวยงามน่าใช้นะ คันนี้วิ่งได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้า รองรับน้ำมันได้สูงสุดที่ อี ยี่สิบ นะคะ อ่ะ ราคายังไม่ได้แจ้งเนาะสำหรับคันนี้ราคาเสนอขายของเขานะคะ อยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทค่ะ Honda Jazz จี เค หนึ่งจุดห้า เอส ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โล รายได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน ขึ้นไปออกได้เลย เพราะว่าผ่อนเพียง เจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพเลยค่ะ ขอให้อาชีพลูกค้ามีแหล่งที่มาตรวจสอบรายได้ได้ชัดเจนเท่านั้นพอ ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจคันนี้อยากดิวคันนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลย เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้นะคะ ที่สำคัญนะคะลูกค้าขาอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ให้หนูเล็กด้วย และบอกต่อๆให้ด้วยว่าตอนนี้หนูเล็กนะคะ ย้ายมาอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์สำนักงานใหญ่ของเราอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากมาดูรถสวยๆและรถเยอะๆแบบนี้นะคะ เข้ามาที่นี่ได้เลยเนาะสำหรับวันนี้นะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลยที่เข้ามาติดตามชมจนจบคลิปค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ